ไปที่เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิกันหน่อยนะครับ ไปตามหาหมีกันต่อ
หมีชัยภูมิก่อนนั้นหมีขอนแก่น
เช็คดูใกล้ๆไม่ใช่หมีหมาแต่เป็นหมีควายนะครับ
เมื่อวานนี้เขาตีโอบกระชับพื้นที่ 7-8 ไร่เขาตีกระชับพื้นที่จนเหลือ2ไร่
คุณผู้ชมฮะปฏิบัติการผ่านมา 6 วัน วันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ 7 แล้ว
ในวันพรุ่งนี้ที่จะนำโดรน ยิงยาสลบไปสนับสนุนนะครับ เราจะเรียกชื่อโดรนลำนี้ว่า sniper โดรนนะครับ จะมีเลเซอร์ เราจะสังเกตที่เลเซอร์นะครับ ว่าจะ ตรงไหมนะครับ หมอจะทำหน้าที่ในการยิงนะครับ ในการยิงไม่ยากเลยครับ หมอต้องดูกล้อง เดี๋ยวจะมีกล้องมาให้ตรงนี้นะครับ สีแดง ไปโดนตัวหมีหรือจุดตำแหน่งที่ต้องการยิงเมื่อไหร่ หมอทำหน้าที่แค่กดปุ่มนี้ครับ ยิงนะครับ
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโดรนด้ว้ยนี่ยาสลบ
โอ นี่ฮะโดนติดยาสลบ
ใช่ค่ะ
4 ลำครับคุณผู้ชมฮะจากสมาคมต่อต้านภัยพิบัติเดินทางมาถึงไร่อ้อยแล้วเดี๋ยวดูภาพตอนเขาปฏิบัติการหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่าไร่อ้อยดังกล่าวตีโอบกระชับมาเหลือพื้นที่ตอนนี้เขาบอก1ไร่
วันนี้เหลือ1 ไร่ค่ะ
เมื่อวานเหลือ2ไร่วันนี้เหลือ1ไร่ไหนดูตอนบินโดรนหน่อยสิฮะ ประเด็นก็คือว่าพอโดรนบินขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่เขาพยายามเจอแล้วนะฮะแต่ว่ายังยิงมันไม่ได้ป้ายเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยแม่หมีก็ดีลูกหมีก็ดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือเขาจะต้องเล็งจุดสำคัญถ้ามันหงาย
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ที่จอเห็นไหมเห็นไหม
คือถ้ามันหงายแล้วปล่อยยาสลบไปเนี่ยจะอันตรายกับมัน
อันตรายมากมันจะมีจุดสำคัญที่เจ้าหน้าที่บอกว่ายิงได้แค่3จุดเท่านั้นให้คุณผู้ชมดูหน่อยเราก็เพิ่งรู้ตำแหน่งยิงยาสลบหมีค่ะคือมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยมันยิงไม่ได้เห็นตัวแต่ยิงไม่ได้เพราะตำแหน่งยิงได้แค่แผ่นหลังสะโพกหัวไหล่ถ้าอยู่ดีๆยิงสุ่มเข้าไปไปโดนจุดอื่นดีไม่ดีมันตาย
อ๋อ ดู มุมสูงนะฮะที่วันนี้เขานี่แล้วคือโดรนตัวนี้ลักษณะนี่ที่มันบินอย่างนี้ฮะแล้วจะต้องเล็งยาสลบใส่หมีฮะ นี่โอ้โห เราก็เพิ่งเห็นกันนะพยายามจะต้องตีวงล้อมให้ได้นี่ฮะ
ไม่ต้องรีบเลยครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่สู้ครับ ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นแล้วมันจะออกตัวโน้น ปืน
จ่อยิงเลย หลุดหลุดหลุด เฮ้ยลงแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทักทาย
ขอวิทยุหน่อยค่ะ
เตรียมรถเลย
ทำไมเขานิ่งอยู่เลยวะ
จากหมอปอนะคะ
จับรถเลยนะหมอ
แต่เข้าคอนะเข้าช่วง
เอาไม้เข้าไปค้ำดูค่ะ
หมอต้องเตรียมน้ำแข็งอะไรไหมหมอ เตรียมน้ำเตรียมน้ำแข็งอะไรไหม
ยิงแล้วครับลงแล้วครับ
มันโดนจากคอก่อนเลย
ให้ทีมยืดคอค่ะตอนนี้หมอดูจากโดรนอยู่ค่ะยืดคอเขายืดคอเขา
ให้คอตรง
ให้คอตรงค่ะให้เขาหายใจได้ยืดคอไว้ หาผ้าปิดตาด้วยค่ะ
ดูการหายใจด้วย
การหายใจเป็นไงบ้างคะ
เอาไว้ตาเลย
เขาโดนกี่ดอกเอ่ย ตอบด้วยค่ะ
จะมีการย้ายทั้งแม่แล้วก็ลูกเนี่ยที่อยู่ในกรงนะฮะไปพักฟื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวพักฟื้นจนกว่าหมีควายจะรู้สึกตัวแล้วค่อย นี่คือตอนหามเข้ากรงนะฮะตัวแม่ หนักเป็น100 โลนะคุณจิตดี130 กิโลกรัมส่วนลูกหมีควายอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเจ้าหน้าที่ทำยังไงนี่
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ หนีนะเนี่ย
นำตัวทั้งแม่หมีแล้วก็ลูกหมีเข้ากรงได้นี่ตอนที่จับลูกมาโอ้โหดิ้นน่าดูตอนแรกเห็นภาพเนี่ยนึกว่าจะเล็กกว่านี้นะปรากฏว่าพอเห็นจริงๆเขาก็ตัวโตเหมือนกันอายุ4 เดือนนะฮะคุณผู้ชม
น้ำหนักประมาณ 20-30 กิโลได้
นี่ฮะ
นี่ตัวลูกใช่ไหมคะ
นี่ตัวลูกฮะ
โอ้ก็ไม่ได้เล็กนะ
ตัวลูกเนี่ยเจ้าหน้าที่คือใช้วิธีการเอาสวิง
ค่ะ
เอามาช้อนเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอามาใส่กรงแบบนี้
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาทางหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านี่ โอ้ยตายละ โอ้ยแล้วเหมือนลูกมันแบบ มันจะกินนมใช่ไหม
ใช่
นี่ดูดิ
แต่แม่ก็ยังไม่ฟื้นดีนะ
แม่ยังไม่ฟื้นดีฮะเดี๋ยวเห็นไหม
ค่ะ
ทำกันมา7 วันเต็มนะฮะแล้วอมรินทร์ทีวีเราก็ไปช่วยเจ้า3ตัวนี้
ค่ะ
มาแล้วฮะ นี่
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพประทับใจนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพคนขับโดรน
ค่ะ
ที่เขาพยายามจะผลักดันหมีเนี่ยนะฮะให้ออกจากป่าอ้อยชื่อว่าพี่อัศวินพี่อัศวินเนี่ยบอกเลยนะฮะวันนี้โหยผมมีความสุขมาก ถึงแม้ว่าโดรนจะยิงยาสลบไม่ได้แต่ต้องใช้ภาคพื้นดินเนี่ยนะฮะแต่ผมถือว่าผมช่วยมันแล้วผมมีความสุขคุณอัศวินยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เอาจริงไม่มีใครบาดเจ็บฮะถือว่าเป็นปฏิบัติการที่น่าพอใจแล้วหมีมันรักลูกมันมากจะเห็นเนี่ยนะครับว่ามันจะไม่ปล่อยจากลูกมันเลยและที่มันหักอ้อยตีโดรนเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ไปรบกวนลูกมันลองฟังความรู้สึกคนบังคับโดรนหน่อยนะฮะ
ก็เลยใช้โดรนใหญ่เนี่ยในการผลักดันโดยสังเกตจากภาพความร้อนนะครับให้เขาไปในตำแหน่งและพิกัดที่เราต้องการพอโดรนตัวใหญ่เนี่ยบินต่ำนะครับมันจะเป่าต้นอ้อยออกพอเป่าต้นอ้อยออกนะครับก็คือทำให้หมีเนี่ยมันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับตัวโดรนนะครับนี่คือการผลักดันทุกครั้งที่ โดรนใหญ่ไปถึงตัวเขาเมื่อไหร่เขาก็ขยับเมื่อนั้นนะครับนั่นคือการผลักดันการกระชับพื้นที่เนี่ยสำคัญมากก็คือต้องระบุพิกัดและเป้าหมายของตัวหมีเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็
ระหว่างนี้คุณผู้ชมดูตอนเขาปล่อยคืนสามแม่ลูกสู่ป่าเขาจะนำหมีทั้งหมดครับผู้ชมฮะไปส่งไว้ที่
คืนสู่ป่า
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวตำบลทุ่งลุยลายอำเภอดอนสาร
ค่ะ